มาโอเคก็ขอกล่าวสวัสดีพี่ๆศิษยานุศิษย์หลวงพ่อเมี้ยนทุกท่านนะครับ ขอกล่าวสวัสดีทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ใหม่ ที่กำลังมาศึกษาในวัตถุมงคลหลวงพ่อเมี้ยน EP นี้เราจะมาพูดถึงเหรียญรุ่นแรก เหรียญรุ่นแรกเนี่ยเป็น พูดถึงการจัดสร้างก่อน จัดสร้างในปี 2520 วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเนี่ยหลวงพ่อท่านเท่าที่ผมทราบมาน่าจะเป็นโรงหล่อที่เสนานะ หลวงพ่อท่านตั้งเขาอยากจะมีที่ระลึกอ่ะ มันตรงกับงานทำบุญอายุ 60 ปี 5 รอบ 5 รอบครบ 60 ปีของหลวงพ่อเขาเนี่ย <coughs> ขออยากครับ เขาก็เลยจัดทำมาจัดสร้างทั้งหมด 5,000 เหรียญ ก็เป็นจำนวนที่เยอะ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย สามารถจับต้องวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้ เพราะว่าหนึ่งเลยราคาไม่แพงมาก ส่วนถามว่ามีเก๊แล้วมันน่ากลัวไหมเก๊เนี่ยมันไม่เหมือน พอดีมันไม่เหมือนอะ เดี๋ยวผมพูดถึงกระบวนการจัดสร้างก่อนเบื้องต้น มันจะเป็นเหรียญรุ่นเดียวที่ใส่แว่นไม่ใช่ เพราะว่าเหรียญรุ่นใส่แว่นเนี่ยที่ใส่แว่นเนี่ยจะมีรุ่น3อีกรุ่นนึงเหรียญเต่าหลังยันเกาะเพชรอันนั้นก็ใส่แว่น จะมี2รุ่นนะที่ใส่แว่นจะเป็นรุ่นแรก2520กับเหรียญเต่าหลังยันเกาะเพชร ส่วนเก๊พอดีเมื่อ เดือนก่อนที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมา ผมมีโอกาสได้เช่าเหรียญรุ่นแรกมาประมาณสัก10 กว่าเหรียญ และก็มีโอกาสได้เช่าเหรียญเก๊ติดมาเหรียญหนึ่ง เพื่อจะเอามาทำคลิปให้ทุกคนเนี่ยศึกษาว่ามันเก๊ประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้ซึ่งเหรียญเก๊เนี่ยผมมีประสบการณ์เคยโดนด้วยไม่อายด้วยเคยโดนเหรียญเก๊เนี่ยเหรียญหนึ่งที่ สักประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมา ที่ตลาดพระพรีเซนเตอร์ ตอนนั้นเนี่ยเห็นอยู่ว่ามีเซียนพ่อเมียนเหมือนกันเนี่ยเขาเดินไปถามราคาก่อนเราก็เหมือนไม่ได้หวังพึ่งตาเขาดูหรอกแต่ว่าตอนนั้นมันโพเพมันประมาณตีสี่ได้ตีสี่ตีสี่ครึ่งตีห้าประมาณนี้แหละ เราก็ไปเจอว่าเหรียญมันเลี่ยมมาแล้วแล้วก็มีโอกาสเช่ามารู้สึก1,000 กว่าบาท พอเช่ามาเสร็จมาดูตอน 7-8 โมงได้อ้าวนี่มันเก๊นี่นะ คือเหรียญนั้นน่ะผมได้มอบให้ทางวัดโพ ทางตู้วัตถุมงคลของทางวัดโพไปแล้ว เพื่อให้ไว้คนที่เขามาศึกษาเนี่ยได้เห็นว่าเหรียญเก๊เนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะ เขาโครงประมาณนี้แต่เห็นลุงชัยวัฒน์ว่ามาว่าจะมีคนขอซื้อมีคนมาตื้อละซื้อเหรียญเก๊เนี่ยแหละแต่ลุงก็บอกว่าเอาไว้แบ่งปันความรู้ให้หน้าตู้อะไรอย่างเงี้ย มา เหรียญรุ่นแรกเนี่ยเป็นเหรียญที่ผมมองว่าน่าใช้นะเพราะว่าราคาเนี่ยส่วนเรื่องราคาผมมองว่าทุกคนเนี่ย สามารถจับต้องได้ราคามันอยู่ประมาณ ถ้าอย่างสภาพ มีการใช้งานมาแล้วกัน การใช้งานมาก็อยู่ประมาณพันกว่าถ้าสวยๆเลยเนี่ยผมเองก็ซื้ออยู่เกือบ 2,000 น่ะ ขายจริงๆประมาณแบบ 2,500 3,000 4,000 แล้วแต่ความสวย แพงสุดเท่าที่ผมเคยขายได้ไปเหรียญหนึ่ง 9,500 หรือสวยมากองค์นั้นสวยมากผมยังมีโอกาสอยากซื้อคืนเลยแต่ว่าเจ้าของเขาไม่ได้ขายคืนก็อาจจะข้ามไปเดี๋ยวเราจะดูกลับกล้องหลังมาดูเบื้องต้นก่อนละกันว่าที่ผมเช่ามาเป็นสไตล์ประมาณไหน โอเค นี่เนาะโอเคเราจะมาพูดถึง2แถวแรก2แถวแรกเนี่ยจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหมดเลย ขออนุญาตแพนกล้องนะครับเดี๋ยวจะค่อยแพนให้มือไม่ค่อยดิ้งเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง นี่ เนี่ยประมาณเกือบ20ได้ สำหรับเหรียญรุ่นแรกนะ เนี่ยดูดีๆทุกคนจะมีเก๊ปนอยู่องค์หนึ่ง <laughs> ดูดีๆโอเคขออนุญาตกลับเนาะก็เดี๋ยวเราจะไป กลับกล้องหลังเพื่อไปดูแท้เก๊เลยดีกว่าโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะโอเคทุกคนเตรียมตัวไป มาโอเคก็กลับกล้องหลังมา ก็จะพบกับเหรียญรุ่นแรกนะครับ มาโอเคเดี๋ยวเรามาหยิบเหรียญรุ่นแรกสวยๆดูก่อนเนาะ โอเค ขออนุญาตซูมเข้าไปเลยไม่ต้องใช้กล้องตี เหรียญรุ่นแรกเนี่ยที่ผมบอกคือมันเป็นเหรียญที่น่าใช้นะทุกคน มา มันเป็นเหรียญรุ่นเดียวเลยนะที่เขียนคำว่าเมียนเนี่ยมันตกไม้โท ตกไม้โทไปเหรียญรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่เขียนว่าเมียนตกไม้โท เป็นเหรียญที่เล่นง่าย ประสบการณ์เยอะนะเดี๋ยวผมขออนุญาตฝากไปถึงพี่ๆที่เดินสนามพระแล้วกัน ถ้าหากพี่ๆท่านไหนเจอเนี่ยเช่ามาฝากผมได้นะครับสวยๆเนี่ยสวยๆขออนุญาตหยิบอีกองค์หนึ่ง เนี่ยสวยๆผิวประมาณเนี้ยเนี่ยสวยๆนะ เนี่ยองค์นี้ดีกว่า เนี่ย สวยๆผิวประมาณเนี้ยเนี่ยอย่างนี้ที่ไม่ด่างไม่ดำนะผมสตาร์ทให้1,000 กว่าถึง 2,000นะสตาร์ทให้เลย ถ้ามีจานอุที่เป็นที่ผมมองว่าใช่เนี่ยเดี๋ยวผมเคยหยบราคาขึ้นไปให้ เนี่ย แต่ถ้าอย่างเหรียญไม่สวยเนี่ยคือเหมือนเหลือประมาณ1,000อะไรอย่างเงี้ยถ้าเหรียญแบบผ่านการใช้มานะเหลือประมาณ1,000แต่ยังเป็นเหรียญที่เล่นง่ายเพราะว่าเก๊ไม่เหมือน เนาะโอเคเดี๋ยวเราดูลักษณะเหรียญกัน ด้านบนเนี่ยเขียนว่าที่ระลึกเนี่ยที่ระลึกในงานทำบุญอายุ60ปีก็5รอบของหลวงพ่อเขาของหลวงพ่อท่านด้านล่างเขียนพระครูพุทธศิริวัฒน์เมียนพุทธศิริแต่ปกติมันต้องเป็นเมียนเนาะ สมัยก่อนผมว่าน่าจะทำแข่งกับเวลาแล้วแหละว่าทำบุญ60ปีแล้วคงจะแก้บล็อกไม่ทันคงจะทำอะไรไม่ทันแล้วล่ะ ก็คือต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อน พลิกด้านหลังมาซื้อพลิกด้านหลังมา ด้านหลังเนี่ยเป็นยันนะฉัพพรรณรังสีตัวเต็มเนาะ จะเป็นเหรียญรุ่นเดียวที่ใช้ยันนะฉัพพรรณรังสีที่ตัวนะตัวใหญ่ ขอย้ำนะครับว่าเป็นตัวนะตัวใหญ่นะปี20นี่ยังเป็นนะตัวใหญ่อยู่ ด้านบนเขียนว่าวัดโพกบเจ้าอำเภอบางบานเนาะด้านล่างเขียนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่เดี๋ยวเรามาดูเหรียญสวยๆนั่นก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูเก๊เนาะโอเค เนี่ยอย่างเงี้ยผมสตาร์ทให้เลยเป็นแบบ 1,800 2,000เนี่ยสตาร์ทให้เลยเต็มที่ ถ้าเหรียญสวยนะจะต้องสวยนะถ้าอย่างผ่านการใช้มาหรือว่าผิวเปิดจมูกโดน อันนี้ก็ลดหลั่นลงมาเหรียญรุ่นนี้จมูกจะเป็นอย่างนี้ทุกองค์นะไม่ใช่แบบจมูกตั้งเป็นสันเหมือนพระสมัยใหม่นะจมูกจะเป็นอย่างนี้ทุกองค์ ส่วนบล็อกที่เขาแยกกันที่เขาบอกเขาจะเป็นบล็อกปิงบล็อกนิยมอะไรอย่างเงี้ย ผม เช่าราคาเท่ากันหมดเวลาปล่อยก็ปล่อยราคาเท่ากัน นี่มันจะปิงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเนื้อปิ้นเนี่ยเนื้อปิ้นออกไปเติมตรงนี้แทนเหมือนมีการปั๊ม 5,000 เหรียญน่ะเขาน่าจะมีการแก้บล็อกบล็อกอาจจะซุด ก็เลยต้องมีการแก้บล็อก พอที่ผมบอกแก้บล็อกเพราะอะไรเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะมีทั้งอุเต็มเนี่ยอันนี้อุไม่เต็มเห็นไหมมีอุไม่เต็มแต่บางเหรียญก็อุเต็มขออนุญาตหาแบบอุตัวเต็มก่อนนะ อันนี้ เนี่ยอย่างตัวนี้นะอุเต็มเห็นไหมตัวอุตัวนี้จะเต็ม ถ้าเหรียญเมื่อกี้นี้ เนี่ยอุก็จะซุด มันจะเป็นเหมือนเขาทองแดงมันแข็งอะทุกคน แล้วมันคงจะบล็อกมันจะซุดลงไปเขาก็เลยมีการแต่งบล็อกขึ้นมา เนี่ยเพื่อที่ว่าจะปั๊มต่อให้ครบ 5,000 เหรียญได้เนี่ยจะเป็นหูปิงตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะหูปิงเหรียญไหน นี่เหรียญนี้นี่เหรียญนี้เหรียญเนี้ยเนี่ยที่เขาบอกหูปิงเนี่ยคือเนี่ยมันจะมีเนื้อปิ้นออกมาตรงนี้เนี่ยด้านบนเนี่ย นี่เนี่ยตอนนี้หูปิง เนาะเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสตาร์ทพันกว่า แต่ต้องสวยนะ ถ้าอย่างเหรียญเหลืองเป็นสีไข่ไก่อันนี้ราคาเหลือถูกเลย พี่ๆที่เดินตลาดพระสนามพระหรือว่ายังไงก็ตามแต่รบกวนทักมาขายผมได้ เดี๋ยวมีงานประกวดเนี่ยผมก็จะเอารุ่นนี้เข้างานประกวดแน่นอน เพราะเป็นเหรียญรุ่นแรกเนาะ มาโอเคเรามาดูเหรียญเก๊กันดีกว่า เนี่ยให้ดูอีกองค์หนึ่ง อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยสตาร์ทพันกว่า 2,000สตาร์ทแน่นอน แต่ต้องเดิมนะ องค์นี้ตอนแรกผมดูนึกว่าทำผิวแต่ไม่ได้ทำ ถ้าทำผิวมันต้องมีเส้นเส้นที่เขาฝนมา เนี่ยเหรียญแท้ๆทุกองค์เนี่ยผมเห็นจะมีรอยเสี้ยวเนี่ยเสี้ยวจันเนี่ยด้านบนทุกเหรียญ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลองสังเกตองค์นี้ก็ได้ จะมีเสี้ยวจันด้านบนเนี่ยทุกเหรียญเนี่ยเสี้ยวนะฟึด และคมชัดลึก ในตาหลวงพ่อเนี่ยคมชัดลึก ซูมเข้าไปเลย เนี่ย ในตาเป็นเม็ดคมชัดลึก จมูกจะเป็นสไตล์นี้ทั้งหมด ไม่มีโด่งเป็นสันอันนั้นมันทำมาแล้ว <laughs> ไม่มีจมูกฝรั่งนะทำมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหรียญสายฝนปกติเห็นไหม ตำหนิอื่นๆเนี่ยผมมาทำคลิปทีหลังก็ได้นี่จะเป็นสายฝนทั่วเหรียญเลยสายฝนโปรยลงมาทั่วเหรียญเนี่ยถ้าเราสังเกตจะเป็นสายฝนทั่วเหรียญเลย เนี่ยทั่ว เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้ยังไม่สุดผมมองว่าอันนี้ยังไม่สุด ถ้าสุดแล้วจะเหมือนองค์นี้ ไม่อยากจับเลยเหรียญเนี่ยอันนี้ผมมองว่ามีการแต่งบล็อกขึ้นมาเนี่ยแก้บล็อกเพราะมันทรุด ในความคิดผมนะถ้าผิดถูกยังไงขออภัยไว้ด้วย เนาะโอเค มา ส่วนตัวตัดขออนุญาตดูนะตัวตัดในยุคนั้นในปี 2500 ต้นๆเนี่ย จะเป็นตัดแล้วฉีก ตัดแล้วก็ฉีกตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีก เนี่ยตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกออกตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกออก เนี่ยถ้าเห็นสังเกตไหมเนี่ยตัวตัดในสมัยนั้นเนี่ย ตัดแล้วก็ฉีก ทั้งหมด เนาะโอเค ให้ดูความสวยชอบอีกรอบ เนี่ยอย่างเงี้ยผมสตาร์ทให้นะครับเป็นพัน พี่ๆทักมาขายได้เลย มาโอเคมาดูเหรียญเก๊กัน เหรียญเก๊คือองค์นี้นี่ องค์นี้มันดูง่ายผมต้องแจ้งว่าองค์นี้ดูง่ายเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่มันดูง่ายเกินไปหน่อยแต่ว่าพอดีมันมี จังหวะที่ผมรับซื้อเนี่ยมันมีแค่เหรียญนี้ที่มันสามารถซื้อได้ นี่เหรียญเก๊สังเกตเบื้องต้นนะครับ ขอบเนี่ยขอบนี้นี่ขอบนี้ ขอบเนี้ยหลุดทุกเหรียญขอย้ำนะว่าทุกเหรียญเนี่ยหลุดตั้งแต่ช่วงนี้เนี่ยจะมีรอยเนี่ยเห็นไหม มันจะไม่เต็มเนี่ยหลุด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 ลุยลุยคือมันจะไม่คมไม่ตั้งเป็นสันน่ะเนี่ยหลุดเรื่อยลงมา ถึงประมาณตรงเนี้ยเนี่ยถึงประมาณตรงเนี้ย มันจะหลุด พอดีเหรียญเนี้ยมันดูง่ายเพราะว่ามันปั๊มแล้วมันขยื่นมันเลยมีขอบขึ้นมา มันดูง่ายเพราะว่ามันปั๊มขยื่น ดูความคมของเหรียญ แต่เหรียญบวมถ้าสังเกตเบื้องต้นเนี่ยดูชัดเลยว่าเหรียญบวม ดูในตาที่ว่าคมไหม นี่ ดูเบื้องต้นคือเห็นเลยว่าเหรียญบวม นี่เนาะแล้วก็อีกตำหนินึงที่ผมเห็นนะสำหรับเหรียญเนี่ยจะมีติ่งตรงนี้นี่ จะมีติ่งตรงนี้ ติ่งตรง เขาเรียกว่าสังคติสังคติ ตัวตัดของเหรียญนี้เหรอเนี่ยตัดแล้วขาด ตัดแล้วขาดเลย เนี่ยตัดแล้วขาด ไม่มีฉีก ตัดแล้วขาดหมดเลยไม่มีการฉีกทั้งนั้น นี่นะโอเคด้านหลังตำหนิเก๊ด้านหลังเหรอ เหมือนทุกหลวงพ่อตำหนิเก๊ด้านหลังคือเหมือนทุกหลวงพ่อ ด้านบน ก่อนนะ นี่ด้านบนตรงนี้ ไม่โฟกัสอีก ขออนุญาตครับ ขออนุญาตซูมออกมาอีกเพราะว่าไม่โฟกัส ด้านบนตรงนี้จะมีรอยถอดพิมพ์ รอยอันนี้เกิดมาจากแบบการแคะตัวแบบซิลิโคนอะเวลาเขาเอาเหมือนดินน้ำมันอะถ้าเราพูดง่ายๆคือมันเป็นอีพ็อกซี่ ถ้าทิ้งไว้สักพักนึงมันจะแห้งมันก็เหมือนดินน้ำมันแหละถ้าเราทิ้งมันก็แห้งคือเขากดลงไปบนบล็อกที่เขาถอดแล้ว แล้วเวลามันจะถอดเนี่ยมันต้องเอาอะไรแซะขึ้นมาเพราะว่ามือเรามันหยิบ ตรงๆไม่ได้มันต้องแซะขึ้นมาเพื่อให้หยิบเหรียญที่ถอดเสร็จออกมาได้ เนี่ยตรงเนี้ย สำคัญเหรียญเก๊คือมีทุกเหรียญ ห่วงใหญ่เนี่ยห่วงที่เจาะรูเนี่ยต้องใหญ่เพราะว่ามันต้องปกปิดรอยถอด เนาะ หลังเหรียญเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเหรียญบวม หลังเหรียญจะบวมแบบเห็นได้ชัด นี่เนาะประมาณนี้สำหรับเหรียญเก๊ นี่นะครับไม่โฟกัส ไม่ค่อยโฟกัสขออภัยด้วย เนี่ยขอบคือตัดแล้วตัดหมดเลยไม่มีการฉีก โอเคขออนุญาตมาดูเหรียญแท้ต่อ เหรียญแท้ขอเปลี่ยนเหรียญบ้างเนี่ยเปลี่ยนเป็นเหรียญนี้บ้าง เนี่ยอย่างเงี้ยสตาร์ท พันกว่าสตาร์ทให้เลยพันกว่า และก็ ยังยืนยันว่ายังรับเช่าไม่จำกัดจำนวนเหมือนเดิม คือมันสร้างเยอะแหละแต่ว่าผมก็ยังรับเช่าอยู่ไม่ใช่ว่ารวยหรืออะไรนะพอดีผมมีที่ส่งเหรียญรุ่นนี้ ก็เลยสามารถมีทางไปต่อได้เนี่ย นี่เนาะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวคลิปนี้มันจะนานเดี๋ยวไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะสำหรับเหรียญรุ่นแรกเดี๋ยวถ้ามี EP อื่นๆเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เนาะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ